ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมครับที่ร้าน fualone ครับกับพี่ฟู ตอนนี้เราจะมาดูร้านพี่ฟูกันให้ทั่วเลยทีนี้เราจะมาดูเสื้อทุกลายเลยอ่ะพี่ฟูแนะนำหน่อยตอนนี้ตัวแรกเลยผมเห็นมันเป็นเสื้อที่ใส่ผู้หญิงก็ได้ใช่ไหมผู้ชายก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มีมีสองไซส์
นี่รูปถ้าซูมเข้ามาดูนี่จะเห็นนะครับว่า
<laughs>
เป็นใครครับเซเลบครับคนนี้
ซูเปอร์สตาร์
ยังไงครับเขาชอบเสื้อหรือยังไงครับ
อ่ารุ่นน้องฮะรุ่นน้องเป็นเพื่อนกันก็เลย
ก็คือ
นะ
ชอบซื้อขายกันก็เลยให้มาโปรโมทช่วยกัน
ใช่ <laughs>
<laughs> ตอนนี้ก็หลังจากณเดชน์ถ่ายรูปไปปั๊บขายดีขายเทน้ำเทท่าเลยไหมครับ
ก็เยอะฮะ
ต้องต้องเป็นส่วนต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณณเดชน์ด้วยนะครับ
ณเดชน์ครับ
<laughs> ถ้าไม่ได้ณเดชน์เนี่ยขายไม่ดี
<laughs> อันนี้ก็เป็นหน้าหนาวฮะ
เป็นโทนหน้าหนาว
อันนี้ก็ หน้าหนาวอันนี้ผู้หญิงก็ได้เห็นไหมผู้ชายก็ได้
ยังมีโลโก้อยู่นะครับ
อ่าช่วงช่วงนี้จะเน้นโลโก้ฮะเสือเสือหน้าเงินแล้วก็มีอันนี้ออกวินเทจหน่อยกระแสวินเทจมามาแรงมากอันนี้จะเป็นสามส่วนกับแขนสั้นอันนี้แขนสั้น
เสื้อกล้ามนี่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยป่ะครับ
ใช่ครับใช่
ส่วนใหญ่ก็คือจะทำเป็นฟรีอยู่ที่เราจะไปยุกแต่งกับอะไรไปพับแขนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่เนี่ยครับปุ๊บตัวสั้นอันนี้ต่างชาติจะชอบมาก
คือตัวนี้ผู้ชายก็ใส่ได้เหรอครับ
ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs> ใช่
เลยนึกว่าจะไปประยุกต์ใส่ยังไง
นี่ต่างชาติจะชอบพวกสี
อ๋อ สีมันเจ็บดี
ใช่ครับ
ตรงนี้เป็นเสื้อที่ผมว่าเนื้อผ้ามันต่างกันนิดหน่อยหรือเปล่าครับ
อันนี้ฟอกครับ
อ่า
อันนี้ผมฟอกทำให้ให้ให้มันนิ่ม
ก็คือจะใส่สบายกว่าตัวอื่นๆหรือเปล่า
ใช่ฮะตัวนี้จะสบาย
ไปทะเลก็อย่าลืมตัวนี้นะครับ
ใช่มีสี่สีห้าสี
ใส่แล้วเหมือนถอดเสื้อ
<laughs> ใส่แล้วเหมือนไม่ใส่อะไรเลย
อันนี้เสื้อฟุตบอลหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs> อันนี้ก็วินเทจเหมือนเดิม
วินเทจตัวนี้
ใช่ครับ
ผมผมชอบนะเนี่ยผมชอบนะเออแล้วแถบแถบพวกนี้พี่คือเราต้องมาติดเองหรือเปล่าครับ
มาแรงเหลือเกิน ใช่ครับต้องมาติดเองก็คือมีมีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าเย็บเย็บยาก
ปัญหา คือการเย็บนี่เราก็ต้องเหมือนเราวางแบบไว้ให้เขาแล้วก็ไปให้เขาทำเหรอครับ
ก็คือเราเอาเสื้อให้เขาทำ
แต่ว่า
แบบที่เราต้องการ
ก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ามันบางทีช่างช่างบางทีถนัดไม่เหมือนกันบางทีถนัดเชิ้ตถนัดยืด
อ่า
อ่าอะไรเงี้ยครับ
แต่พอไปเรื่อยๆแล้วมันอยู่ตัวบ้างไหมครับปัญหาที่เกิดขึ้นมันน้อยลงไหม
ก็ถ้ามันเยอะขึ้นเราก็เปลี่ยนร้านเย็บ <laughs>
อ๋อเปลี่ยนร้านเลย ไอตัวผ้าพวก detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยถือว่าเป็นเม็ดเงินไหมครับเป็นตัวเงินที่มีมูลค่าเหมือนกันไหม
ก็มี
เราคือเราซื้อทีต้องซื้อเยอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นม้วนอันนี้เราจะเป็นม้วนเขาเรียกว่าเทปเทป ม้วนหนึ่งก็หลายบาทอยู่เหมือนกัน
ก็คือถ้าเกิด fail ขึ้นมาต้องทำใหม่ก็เป็นตัวเงินที่เราต้องเสียไปเยอะอยู่เหมือนกัน
ใช่ ก็อันนี้ก็จะแพงแพง แพงกว่าพวกนี้ เพราะว่าเย็บยาก ต้องมานั่งตรงนี้ แล้วก็ตัดต่อ ไหนจะไปไปปักอีก
อ๋อลายลายที่ ลายที่คนละสีกันนี่ก็คือมาจากผ้าคนละชิ้นที่เรามาต่อรวมกัน
ใช่ต่อ
โอ้อย่างนี้ก็ ผมว่ามันก็ยากเหมือนกันนะครับเนี่ย ตัวต่อมาเลยแล้วกันครับ ตัวนี้
นี้ก็
มีกระเป๋า
ออก ออก
อ่า
ญี่ปุ่นหน่อยนะ
ลายยุ่นนะญี่ปุ่น
ยุ่นนะยุ่น
ญี่ปุ่น
เพราะ
<laughs> นี่มีกระเป๋าไว้ใส่ของอะไรได้ ผ้าก็ใส่สบายเหมือนกันครับ
ดูจากหน้ายุ่นมาก <laughs> ยุ่นไหนวะ
ก็ยังมีแมวเสือหน้าเงินฮะเสือหน้าเงิน
ใช่
การจัดร้านของพี่นี่ ถ้าไม่มีเสื้อก็ต้องมีอะไรวางนะครับ ตรงนี้ลองเข้ามาดูครับกล้อง
<laughs>
คือจะใช้ให้เป็นประโยชน์ทุกที่จริงๆ เป็นเป็นมุมเล็กๆที่เป็นแกลเลอรี่ อาร์ตส่วนตัว
ใช่
นี่เป็นต้นแบบหรือเปล่าครับ หรือยังไง
ก็คือ ว่างอะ
ตัดมาจากตัวผ้าเหรอครับ
ใช่ฮะตัดตัดจากตัวผ้าเข้ามา
นี่คือเศษผ้าที่เสียหรือว่ายังไง หรือว่า
เสื้อเสื้อที่เป็นตำหนิ
อ๋อเป็นตำหนิ
บางทีแบบเย็บแล้วปีบ้างอะไรเงี้ยเราก็ตัดมาใช้ประโยชน์
อ่า
อันนั้นก็ไทยๆหน่อย
เป็นใครครับเนี่ย
อ่ามาริมาโล
มาริลินมอนโร
ใส่ชฎา
ใส่ชฎา นี่คล้ายๆกับคุ้นๆไหมครับ ภาพอย่างนี้เหมือนตอนเลดี้กาก้ามา คุ้นๆนะคุ้นๆ อ่า แล้ว อันขวา
ระเบิด ระเบิดหัวฟู
หัวฟู ก็ยังมีความฟูอยู่นะครับ
งงเหมือนกันมาได้ไง
แต่ขายดีไหมครับ
ก็ได้อยู่
ขายดีเพราะว่าผมว่าสีสันสีสันได้นะครับ แล้วข้างบนก็ดูเหมือน อะไรฟูๆก็ไม่รู้
ใช่
แล้วมันเข้ากับฟูอโลน
นี่ผมของจิมมี่เฮนดิกนี่
อ่า ที่ผมใส่อยู่ก็ของจิมมี่เฮนริก หนวดครับหนวด
อันนี้ก็นะฮะกระแส
กำลัง
นัว
ก็คืออย่างที่พี่ฟูว่านะครับ คือลายพวกลายเสื้อก็จะออกมาตามกระแสบ้าง ออกมาตามไอเดียของพี่เขาบ้าง อย่างอันนี้หนวดช่วงที่ผ่านมาก็จะมีแบบกระแสของหนวดเจนเทิลแมนอะไรอย่างนี้ที่ว่าเน้นไว้หนวดใช่ไหมครับ
อ่า
ก็จะมีแว่นหนวดนี่
เพราะถ้า
ที่ที่ทิศกันเลย
ถ้าถ้าไม่ตามมันก็อยู่ไม่ได้นะ
บางที
แฟชั่นนะใช่
ความเป็นแมสนะฮะ <laughs> แล้วก็ต้องมีกึ่งบ้างใช่ไหมครับ
อ่า
อันอันนี้ท่าทางจะฉีกนะครับ มันเป็นอะไรครับขวาสุด
อันนี้งานงาน pop art ครับ
pop art
ใช่เห็นเพื่อนเขาเขาชอบทำก็เลยขอขอเข้ามา
แต่ คือ pop art นี่ก็จะเห็นมีหลาย ๆ งานที่ถือว่าเป็น pop art เหมือนกันนะ
ใช่อันนี้ pop pop art
อันนี้ก็จัดว่าเป็น pop art
ใช่ อืม
Pop art นี่คือศิลปะที่เหมือนกับว่าเรามาประยุกต์ใช้ให้เป็นสมัยใหม่หรือเปล่าครับ
ใช่ฮะมันสีมันออกจี๊ดจ๊าดหน่อย
อ่า ตัวนี้ลองอธิบายงานหน่อยไหมครับ ขอขอดูตัวอย่างลงมาข้างล่างได้ไหมมีมีมีให้ดูสักตัวไหมครับ
อันนี้ ข้างล่างเดี๋ยวนะครับสอยลงมาเลยดีกว่า
นี่ก็ดูตัวอย่างการทำงานปกติชีวิตประจำวันของพี่ฟูนะครับ ชอบตัวไหนสอยขึ้นมาหยิบให้ลูกค้าดู ตัวนี้เป็นม้าลายหัวเป็นม้าลายครับ
สูตรผู้หญิงฮะ
ตัวผู้หญิง ผู้หญิงเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> แล้วเป็นยังไงครับ มีไอเดียอะไรยังไงหรือเปล่างาน
อันนี้เพื่อนเขา ทำทำแล้วเราไปไปเจอไปเจอใน Facebook เขาลงไว้
อืม
เขาก็บอกเอออยากได้อะไรเงี้ย บอกมี จะจะได้ไหมอะไรเงี้ย
คือ
บอกได้ดิเพื่อนกัน
ลายสวยๆดีๆหลายๆลายก็มาจากเพื่อนของเราทั้งนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
รู้สึกว่ามีเหมือนผู้อุปการะคุณเยอะเหมือนกันนะครับแบรนด์นี้ถึงชื่อจะ
ใช่
Alone แต่ในความเป็นแบรนด์ของพี่เขาเนี่ย ผมว่ารอบตัวเขาเนี่ยคอยช่วยเหลือเขาทุกคนเลยนะครับเนี่ย
ทุกคนคืออาจารย์
ทุกคนคืออาจารย์แล้วเราเป็นอะไร
<laughs> ลูกศิษย์
<laughs> เราเป็นลูกศิษย์แต่เราได้ตังค์นะตอนนี้ ก็จะเป็นเสื้อที่วัยรุ่นใส่ได้ ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้ ผมผมดูแล้วนะ
ใช่
ผู้ใหญ่ก็ใส่กันได้นะ
ใช่ ฮะ
ถ้าไม่ซีเรียสไม่ได้ไปออกงานเป็นทางการอะไรมาก อย่างตัวนี้ผมเห็นดูน่าจะรู้จักกัน
กระแส
อ่ะ
<laughs> งั้นอยู่ไม่ได้
อินเทรนด์นะครับ เมื่อ
อินเท
เพิ่งมาไทยไปด้วย เป็นยังไงครับ ตอนนี้อธิบายหน่อยว่าเราเอา
อืม
หน้าเราไปแทน
ใช
เพื่อ
่
แล้วก็ได้ความเป็นแบรนด์ของเราตลกตลกไปด้วยทันสมัยด้วยใช่ไหม
ใช่ ตลก ฮะ
ชอบสนใจก็อย่าลืมแวะมาครับ โครงการ สิบหก ซอย ห้า fualone ครับผม
ชอบครับ
ผมชอบแต่ว่าผมไม่มีสตังค์นี่ครับพี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แล้วใส่เต้น
เออ
<laughs>
ชื่อเสียงผมสร้างมาตั้งสิบกว่าปีนะพี่
ระดับวันนี้แหละ
แหม ไม่ค่อยกล้าเลยพี่เขินยังไงก็ไม่รู้
พี่พี่อย่ายัดดิพี่พี่อย่ายัด โอ้พี่ผมกลัวพี่โอ้ อ่าไง ผมรู้สึกชีวิตผมเปลี่ยน อ่าใส่ใส่นี่แหละครับ ทั้งหมวกทั้งเสื้อนะครับตอนนี้
ฟูอโลนจัดเต็มครับ
เปลี่ยน เปลี่ยนแนวเลยฮะ
오빤 강남스타일. 강남스타일.
พี่ฟูเข้ามาเต้นกับผมหน่อยสิพี่
<laughs> เอาแล้ว
พี่ให้ผมพี่ให้ผมทำอะไรเนี่ยพี่ มาเลยพี่ ท่านี้ผมอยากได้ท่านี้พี่
ท่า
ผมอยากได้ท่านี้พี่
ท่านี้
ท่านี้พี่ ได้ไหมพี่
ใครอยู่ใครอยู่ข้างล่าง
คิดว่าใครอยู่ข้างล่างล่ะพี่
เราแล้ว
โอ้โหพี่ ผมอีกแล้วเหรอ
เป็นไง
กังนำนะครับ ชีวิตนี้ไม่เคยเต้นเลยครับ ชื่อเสียงสร้างมาสิบกว่าปี จบแล้ว มีลายอะไรอีกไหมครับพี่ที่เป็นแนวแนวว่าเอาให้มัน
อืม
ตามกระแสทันสมัยหน่อยครับ
นี่จะ pop art เห็นปะใช่
อันนี้เป็นหัวส้ม
อ่า นี่จะ
คือมันจะสื่อว่าเปรี้ยวจี๊ด
เปรี้ยวใช่
อ่าอันนี้นะครับ
อันนี้มาลายตัวเดียวกันเปล่าไม่รู้
<laughs> ส่วนใหญ่ก็ผมส่วนใหญ่จะเป็นงานที่เราเหมือนก็เอามารวมกัน mix สองอย่างพวก
ใช่ ใช่
งาน pop art ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ส่วน
แล้วเวลาปกติสมมุติว่าลูกค้าเรามารับเนี่ย จะมีเป็นแบบซื้อส่งซื้ออะไรบ้างไหมครับ นอกจากซื้อแยกมาแล้ว
ก็ซื้อซื้อส่งก็จะเป็นเนี่ยครับ คืนวันศุกร์
คืนวันศุกร์
ร้านผมเปิดตอนห้าทุ่ม
อ๋อ คือวันศุกร์ที่จตุจักรอย่างนี้ก็จะมีการซื้อส่ง
ใช่ เขาจะเปิดกันหมดเลย
อ๋อ
ใช่
อย่างอย่างวันนี้ก็วันศุกร์ใช่ไหมครับ วันนี้ก็จะมีเข้ามา
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อย่างนี้ก็รวยดีครับวันนี้
ใช่
<laughs> เปิดมาวันศุกร์ก็รับรับเงินเลยเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องขายแล้ว
ซ่า
ขายดิพี่
หาย
<laughs> ไม่ขายเอาอะไรกินใช่ไหมครับ
อันนี้เอาอันนี้อวกาศ
แล้วลูกค้านี่จังหวัดมาจากต่างจังหวัดก็มีใช่ไหมครับ
มีครับ มีเชียงใหม่
เชียงใหม่
พิษโลก
พิษณุโลกนี่
บ้านเกิด
นี่เราก็ได้กลับบ้านบ้างไหมครับ
อ่า
ไปขายไปดูร้านที่นู่นบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่
คือก็จะมีคนมารับไปขายที่นู่นใช่ไหม
ใช่
มีที่ไหน พิษณุโลก เชียงใหม่
ลพบุรี
ลพบุรี
ชลบุรี
ชลบุรี
อ่า ประมาณประมาณจำไม่ได้เหมือนกันราชบุรีอะไรอย่างเงี้ย
เท่านี้ โอ้ยังมีอีกเยอะยังเยอะ ยากยากครับ ยากที่จะจำ เอาเป็นว่าถ้า
พันกว่าคนอ่ะ โอ้โห
พันกว่าคนนะคนซื้อ
โหเยอะ
เดี๋ยวถ้าเกิดชอบยังไงที่ร้านที่พี่ fualone ที่นี่ก็มารับปลีกที่นี่ได้เลยใช่ไหมครับติดต่อเข้ามา
ใช่ครับ อ่า ก็มีมี Facebook ด้วย
Facebook นี่คือช่องทางของพี่นอกจากที่ขายหน้าร้านแล้วยังมีในอินเทอร์เน็ตอีก
ใช่ Facebook
Facebook Facebook อะไรลองบอก
Instagram Facebook ก็เนี่ยครับ เอฟ ยู เครื่องหมายลบ alone
อ่าก็คือ facebook dot com slash fualone
ใช่
ตามนี้เลย
ฮะ
เดี๋ยวยังไงขึ้นข้างล่างนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
<laughs> แล้ว
<laughs>
ถ้าเกิดมารับแล้วเนี่ย ยังไงเราเรามีราคาที่ที่จะได้ถูกกว่าที่ซื้อเป็นแยกตัวยังไงบ้างลองลองอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ก็ก็ถ้าเกิดส่ง ก็ผมก็ส่งสามตัวสามตัวขึ้นไป
อ๋อ ก็คือซื้อมากกว่าสามตัวก็เป็นราคาส่งแล้ว
สามตัวจะได้ ใช่ครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดเรามาซื้อปกติเราซื้อมากกว่าสามตัวได้ราคาส่งไหม
ก็ต้องดู
ดูอะไรดูหน้า
<laughs> บางทีเราต้องเกรงเกรงใจพ่อค้ากับที่ที่รับเราไป
อ๋ อบางที ครับผม ก็คือให้เขาได้ไปทำกำไรของเขาส่วนตรงนั้นใช่ไหม
ว่า ใช่เพราะว่าถ้าถ้าถ้าลูกลูกค้าปลีกมาซื้ออย่างนี้บางที เอ้ยเขามาซื้อร้านร้านผมดีกว่าเขาไม่ต้องไปซื้อที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
ได้ อย่างนี้ก็คือเราเหมือนกับเราซื้อใจเขาเพราะว่าเขาก็มามาจากไกลใช่ไหมล่ะ
อ่า ใช่ครับ
เราก็อยากให้เขาได้ทำกำไรจากเสื้อของเราได้บ้าง
อ่าใช่
แล้ววันนี้มีมากี่เจ้า
เออ ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่มาแน่
ที่แต่แต่ที่สั่งก็มีมีเจ้าหนึ่ง
ๆมาแน่ๆจากจังหวัดไหนครับ
จากพิษโลกเหรอฮะ
จากพิษณุโลก เอาไปขายเดือนหนึ่งเอ้ยกี่กี่รอบเนี่ยเขาจะมาทีหนึ่งครับ
อาทิตย์
อาทิตย์หนึ่งหมดอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็ขายหมดแล้ว
อาทิตย์ละครั้ง ใช่ อาทิตย์สองอาทิตย์
โอ้โห นี่แสดงว่าขายดีมาก
แต่หน้าฝนอะเดือน
หน้าฝนเดือน หน้านี้หน้าหนาวคนกำลังอยากใส่เสื้อถ้าเกิดพวกจังหวัดอื่นๆนะครับอยากได้เสื้อของพี่ฟู
ใช่ฮะฮะ ใช่ฮะ
alone มาเลยครับมาเลยยัง
นี่หน้าหนาว
มีสต็อกนี่เสื้อกันหนาว
ต็อกเพียบว่าจะ
ถ้าเกิดใส่ตัวเดียวอาจจะกันไม่ค่อยได้ต้องซื้อไปหลายๆตัวนะครับ เสื้อกงเสื้อกล้ามใส่ได้สบายครับ
มาเยอะฮะของจะท่วมร้านอยู่แล้ว
confirm แนะนำครับกังนัมสไตล์ครับใส่แล้วก็เป็นอย่างเมื่อกี้แหละครับ
오빤 강남스타일.
เขาไปแมทกัน
อนาคตเราคิดว่าเราจะทำอยู่ตรงเสื้อตรงนี้หรือว่าอยากจะมีเป็น อย่างอื่นบ้างเป็น accessory หรือ underwear อะไรยังไง
อยากอยากทำแหวน
อยากไปทำเป็นแหวน
ใช่ครับแหวนเป็นรูปเป็นรูปเสือหน้าเงินเนี่ยครับเป็น
อ๋อก็คือทำเป็นแบรนด์เราให้มัน accessory ติดตัวไปกับชุดเสื้อเราได้ด้วย
ใช่ ใช่ครับ
น่าสนใจนะครับ
แหวน
มีแหวนสร้อยอยากทำไหมครับสร้อย
สร้อยก็อยากอยากครับ
พวกแหวนนี่คือ เป็นแหวนทองแหวนเงินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่ผู้หญิงชอบใส่กัน
แหวนเงิน ใช่
ครับพี่ฟูตอนนี้ก็คุยมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
ครับ
อยากรู้จังเลยครับว่ามุมมองการทำธุรกิจของพี่ในตอนแรกเนี่ยฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยที่อยากจะมีธุรกิจเล็กๆอย่างเงี้ยจะขยับขยายให้โตเนี่ยต้องมีมุมมองเริ่มต้นยังไง
ใจใจรัก
ต้องเริ่มจากใจก่อนเลยนะ
ใช่เพราะว่าพ่อผมจะบอกเสมอว่าทำสิ่งที่รักยังไงก็รุ่ง
แล้ว กลายเป็น concept ที่เราตั้งมาตลอดเลยป่ะ
ใช่แล้วก็คือ
ว่าเรา
เราใช้ใจอ่ะเวลาเราเราชอบอะไรทำอะไร ให้ให้ทำเลย อย่าไปรอชีวิตชีวิตมันสั้น
ก็คือ อยากทำทำก่อนเลย
ใช่แล้วก็ไม่ต้องคิดว่าจะจะแข่งกับใคร แข่งกับตัวเองอ่ะให้ให้ชนะใจตัวเองไปก่อน เพราะว่าเส้นชัยมันมันไม่ใช่จุดหมายอ่ะ แต่ว่ามันคือจุดนัดพบอ่ะ
อืม
ใช่
คือพี่ฟูกำลังจะหมายความว่าคือเราเดินทางไปถึงเป้าหมายของเราเนี่ยเราไม่ได้แข่งกับใครแต่เรากำลังแข่งกับตัวเองแล้ว
อ่า ใช่ ใช่
คือคนรอบๆข้างเนี่ยก็เหมือนเป็นคนที่ เห็นเราประสบความสำเร็จไม่ใช่คู่แข่งทั้งนั้น
ใช่
คือเป็นคนที่คอยอยู่กับเรายังไงทุกคนก็
อ่า
ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้วใช่ไหมครับอย่างพี่ฟูเนี่ย
ใช่ครับ
คนรอบข้างช่วยเหลือมาตลอดเลย
ใช่ครับ
เพราะว่าพี่ฟูไม่ได้มองว่าเขาเป็นคู่แข่งไม่ได้มองว่าเป็น คนที่ทำธุรกิจเดียวกันแล้วจะต้องแข่งกัน
ใช่
แต่พี่ฟูมองว่าเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพเป็นพี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เป็นเป็นครอบครัวดีกว่า เหมือนทุกทำอาชีพเดียวกันก็คือครอบครัว
ตรงจุดนี้
ใช่ครับ
เราก็ได้พี่ได้น้องอยู่กันเป็นสังคมครอบครัว
ใช่จึงไม่ไม่ต้องจะแบบเอ้ยอะไรอะอะไรเงี้ยมันไม่ต้องมาแข่งกันมันมันปวดหัวแค่แค่เฉพาะทำมาหากินเราก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
อ่า ใช่ครับ
ใช่
พอถึงตรงจุดนี้แล้วเราก็รู้สึกรักหรือยังครับกับอาชีพนี้
รักมากครับ
คือไม่ได้รักเพราะว่าตัวเงินที่เราได้มา
ใช่มันไม่ได้เยอะไม่ได้ทำให้เรา เรารวยเป็นพันล้านแต่คือทำให้เรา อยู่ได้เพราะ เพราะอาชีพเนี้ย
อนาคตของร้าน fualone ก็ไม่ได้คิดว่าจะย้ายร้านไปที่ไหนหรอครับหรือว่าอยากจะทำที่นี่ให้ โตขึ้นโตขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ทำทำที่นี่ให้ให้ให้ดีที่สุดก่อนแบบว่าให้ ให้สุดก่อนแบบว่า ให้มัน work อะอะไรเงี้ยเราค่อยขยับขยาย เพราะว่าทุกเวลาย้ายที่ไปมัน รายจ่ายมันเยอะ
ตอนนี้เราก็เริ่มอยู่ตัวกับตรงนี้แล้ว
ใช่ครับ
จัดการให้มันอยู่ตัวไปเรื่อยๆก่อน
ก็รอเหมือนรอเศรษฐกิจ <laughs> วุ่นวายไปหมด
<laughs> แล้วตอนนี้มองมองอนาคต แบรนด์เสื้อผ้าเราเป็นยังไงบ้างว่า
อืม แต่
กะจะขยายไปยังไงเอาเรื่องของเสื้อผ้าเรา
แต่จริงอยากให้ให้ ให้ได้เหมือนห่านคู่อะ
ยังไงคืออยู่อยู่ตัวใครใส่
<laughs> ห่านคู่ว่าแบบว่าใครก็รู้จักอะ
อ่า
แบบว่า เฮ้ยเสื้อห่านคู่อะไรเงี้ยคนแก่
เออ ใส่ได้
เด็ก โหอยู่จนถึงปัจจุบันเนี้ย
อาจจะแทรกซึมอยู่ตามร้านเสื้อนู้นเสื้อนี้แต่
ตั้งแต่ผมเกิดมาเลยอะผมได้ยินชื่อเนี้ย
คือคือเราก็มีฝันของเราอย่างนี้ใช่ไหมครั่บ
ใช
ดีมากเลยครับ
เขาคือไอดอล <laughs> ห่านคู่
หานคู่คือไอดอลครับ
เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันดันอยู่ในกรุงเมื่อความรักได้บังเกิดมันก็เลยต้องช้ำทุกอย่าง เก็บเงินทั้งเดือนมาผ่อนคอนโด
ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะต้องกลับไปที่สตูดิโอแล้วอยากให้พี่ฟูหาเสื้อสวยๆไปฝากพี่สาวคนสวยของผมหน่อยพี่หม่อมครับฝากหน่อยครับมีอะไรไหม
เป็น
โอ้พี่หม่อม
เสื้อเชิ้ตแล้วกันครับ
ต้องชอบแน่ๆครับ พี่หม่อมครับรอเสื้อของผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมเอาไปให้ครับ ต้องขอบคุณพี่ฟูมากเลยนะครับวันนี้ที่พาที่เรามารู้จักกับร้าน fualone โครงการสิบหกซอยห้านะครับยังไงถ้าเกิดผู้ชมท่านไหนที่ชอบหรือว่าอยากได้เสื้อจากร้านพี่ฟูก็มาได้นะครับเปิดทุกวันอะไรครับ
อ่าศุกร์ตอนห้าทุ่มถึงเสาร์หกโมงเย็นครับ
ก็คืออาทิตย์ไม่เปิด
วันอาทิตย์เปิด เก้าโมงเช้าครับถึงหกโมงเย็นครับ
ศุกร์อาทิตย์มาได้เลย
ได้ครับ
ศุกร์ถึงอาทิตย์นะครับก็ยังไงแวะเวียนกันเข้ามาได้ครับ
ว้าว เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมค่ะลู่ทางตั้งตัวสัปดาห์นี้นะคะ ต้องขอบอกเลยว่าต้องชื่นชมดีกว่าชื่นชมคุณฟูนะคะว่าได้เป็นเจ้าของธุรกิจตั้งแต่อายุยังน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เรื่องของการทำธุรกิจไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุหรือปัจจัยอื่นใดแล้วนะคะ อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยพร้อมหรือเปล่า พร้อมที่จะสู้ในการดำเนินธุรกิจหรือไม่อย่างไรนะคะ ที่สำคัญขอบคุณน้องโก้ด้วยมาเป็นพิธีกรรับเชิญของเราในวันนี้ สัปดาห์หน้าหม่อมพาไปเองแน่ๆค่ะ แต่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรนั้นห้ามพลาดนะคะลู่ทางตั้งตัววันนี้หมดเวลาลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ